ทุกวินาทีในอนาคตเนี่ยที่ผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นโอกาสทั้งหมดเลย คือเปลี่ยนคำว่าต้องทำเนี่ยเป็นโอกาส คุณมีโอกาสทำกับคุณต้องทำเนี่ยต่างกันนะครับ feel มันต่างกันเลยอ่ะฉันต้องทำฉันมีโอกาสทำสิ่งใหม่คือโอกาสใหม่ สิ่งใหม่โอกาสใหม่ เวลาใหม่ ทุกคำพูดที่ผม พูดออกไปทุกความคิดที่ผมคิดอยู่ ทุกวินาทีที่ผมอัดคลิปนี้อยู่ มันคือโอกาส โอกาสที่ผมได้รับ โอกาสที่ผมจะได้ฝึกพูด ผมจะได้ฝึกคิด ผมจะได้ฝึก พูดแบบ no script ทุกการ กระทำที่คุณจะทำในอนาคตเนี่ยมันคือโอกาสของคุณในทุกๆ ครั้งที่เราตื่นมาทำงาน นั่นคือโอกาสทำงาน โอกาสที่เราจะพัฒนางานของเรา ทุกๆ ครั้งที่เราตื่นมาไปเรียน นั่นคือโอกาสของเราที่เราจะได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเอง ในทุกๆ ครั้งที่ คุณไปยิม มันคือโอกาสของคุณที่คุณจะได้พัฒนาตัวเอง พัฒนาร่างกายตัวเองให้ดูดีขึ้น ในทุกๆ ครั้งที่คุณพูด คุณได้พัฒนาตัวเองในการสื่อสารในการพูดในการ communication เอาไปใช้กับ สิ่งต่างๆ ไม่แน่การที่ผม อ่ะการที่ผมอัดมาพูดอย่างนี้ มันอาจจะเป็นวันข้างหน้าไม่แน่ ผมอาจจะได้แบบขึ้นไปพูดบนเวทีใหญ่ หรือ ขึ้นไป ได้รับแบบโอกาสต่างๆ ไม่ได้คิดไปเองครับ ผมไม่ได้คิดไปเอง แต่ผมกำลังพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ ผม คิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังพัฒนาสิ่งเนี้ยอยู่เรื่อยๆ อยู่เรื่อยๆ อยู่ตลอดเวลา ตราบใดที่ผมลงมือทำถ้าไม่ลงมือทำไม่มีทางพัฒนาต่อไปครับ ลงมือทำใช้โอกาส ที่คุณจะมีชีวิตอยู่ต่อๆไปเนี่ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ขอบคุณครับ